คลิปนี้ทำเพื่อบอกคนปกติที่เป็นญาติและว่าคนที่ดูแลและว่าคนที่อาจจะเพิ่งอาจจะได้มีโอกาสได้เจอพวกเราเนาะ มีการแนะนำการเดินการท่านู้นท่านี้การยืดของยืดแขนนะครับ จะบอกว่า คือบางทีเนี่ยแนะนำเราอ่ะดีแต่ว่า อย่าประมาณว่าเฮ้ยทำได้สิ ไม่ทำนี้ไม่ได้นี้ต้องเดินนี้สิต้องสั่งนี้ต้องนี้ต้อง อย่าเก่งสิคำเนี้ยเจอใหม่มากกลับไปที่ส่วนเนี้ยอย่าเก่งสิคือผมไม่อยากเก่งครับ มันสั่งเองเก่งเองเนาะ แน่นอนเราเป็นที่มีโอกาสเจอคนแบบพวกผมเนี่ย วันอย่างเนี้ย โรคเนี้ยไม่ใช่ว่ามันเจ็บแค่กล้ามเนื้อ มันเจ็บที่สมองเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย ไม่ใช่การที่พิการฟื้นแบบคนทั่วไปการกายภาพแบบเล่นบอลมาเจ็บทำนู่นนี้เจ็บครับนะอยู่ที่สมองครับก็บอกว่า ให้ใจคนพวกเราว่าบางอย่างเนี่ยมัน ไม่ได้ง่ายตามที่เข้าใจครับว่าการที่เราจะเดินได้ ตามที่คิดตามที่หลักการว่าต้องเดินนี้ทำได้เลย ตอนเก่งก็หยุดเก่งห้ามเก่งได้เลยทำได้เลยครับก็ เลยฝากไว้นะครับเพื่อ จะเรียกว่าคนป่วยเนี่ยเข้าใจผู้ป่วยมากนี้นะครับก็ ไว้นะครับ เพื่อนดีขึ้นทุกคนนะครับสวัสดีครับ